เขาแกมาตรวจงานห่อเมีมยทำอยู่หรือเปล่าฮอนฮอน่ะเดีด๋ยววันนะี้ให้เอาเอาโฟก็บตัวเทียบอะเอาก้อนเห็นนี่ก็ใส่ดูสิ แล่นหมดข้า hmm. อ mm ินไซดะดับ hmm. mm ัน hmm. ว mm ูดแอนลอกหมดคาอินไซบูดแม่นี่อันนี้เมียปู่ตัววะจถ้าลอกอันดวันจะหยาสมศิจะตัดหนเป็นห้องจจะคอมเมตัดตัววน่าพิกกันเลยพิจกันสมศิีตัดดังตัมา About your small nails. I take out everything, Scott. Don't worry. Yeah, I know. I'm doing shit. I'm taking out already. Okay. I take out this one now. I also do shit. Have last one. Long one there, Scott. We're, we're not thick yet, you know. Long one, you, will you do. Girl fighting me. Yeah, because, because I tell her. a ่าจะ o อกเธอว่า I say oh don't want to go since she fighting me all the time I not fighting you <laughs> make me angry you angry for yourself ไปบอกให้จันแก้วถวายจันแก้วโวยวายแก้ว fighting me you see จ้าขอบ not put in water จ้าขอบ face very angry I say you not have to worry about that I know my husband you just go buy you do what I want I just want you to buy food for Ja ขอบอเล y that. คนขี้โคตรแต่แกดีนะแกโคแล้วแกก็หนีไปเลยถ้าอยู่กับอีชอมสีน่จะระเบิดฮึด ฟอมากนเดียวเปียหมดยูแบกยูแค้พูดโอเวอร์เฮียโอเวอร์อนเดอร์ไ่ where you had <Inside house. S 1> yeah you put it ไอกำลังกายแกบอกแกอยากให้เงือออกไอติ้งยูนัติปอมว่าขี้ขันผักเดี๋ยวจะหวังอู้หนักคมะ่ สมศีจะตัดแบบนี้แะ้รวะนั่นน่ะเขบอกไม่ต้องตัดไม่ต้องตัดทำตัดมันกบงามเห็นไหมเนี่ยสมศรีก็ต้องมาป้าเห็นมเฮ้ยมดไปหมื่นไปละ